ครับ สวัสดีครับ ช่างบ้านบ้านบานใจก็มาทากันรั่วซึมดาดฟ้าเนาะนี่ครับ น้ำยากันรั่วซึมเนาะ โอ้ น้ำมันชื้นแฉะครับเป็นแอ่งกระทะครับ ถ้าฝนตกมาก็คงใส่ขังเหมือนเดิมครับแต่ก็ทำป้องกันก่อนเนาะ เนื่องจากข้างล่างครับมันกัดก่อนกินเหล็กไปเยอะแล้วครับนี่ครับ ช่างบ้านบ้านบานใจก็มา บำรุงดูแลรักษามันเนาะ นี่ครับน้ำยากันรั่วซึมก็ทาตามรอยแตกรอยร้าวครับของดาดฟ้าเนาะ ซึ่งข้างล่างก็ปูนก็ก่อนหมดแล้วครับ ช่างบ้านบ้านบานใจก็ พยายามจะทำออกมาดีที่สุดเนาะแต่เดินเข้าไปตรงกลางไม่ได้ครับอัตราเสี่ยงสูงครับ เนื่องจากรอบๆเนี่ยครับมันแตกร้าวหมดแล้วเนาะนี่ครับ มันพร้อมที่จะลงเนาะ ถ้าเราเดินไปตรงกลางนี่อัตราเสี่ยงก็สูงครับ แต่เราพยายามใช้ไม้ลูกกลิ้งครับนี่ครับ เข้าไปกลิ้ง ให้มันถึงที่สุดครับ การรั่วซึมน้ำเนาะน้ำมันขังครับนี่เลยครับแบบนี้เลยครับ เนาะเนี่ยครับ น้ำขังครับ3 4 5 6ห้องครับเหมือนกันหมดครับ มันล้าแล้วตกท้องช้างครับแล้วก็โอ้อาการเหมือนกันหมดเลยเนาะ มันจะขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ครับนี่ครับจะร่วงลงไปเมื่อไหร่ ไม่รู้ได้เลยครับ นี่ครับอาการมันส่อแล้วเนาะเดี๋ยวน้ำหนักเราไปมากก็ไม่ดีครับนี่ครับ ช่างบ้านบ้านบานใจก็ คอยประคองไว้ก่อนเนาะ ใช้น้ำยากันรั่วซึมครับยืนอยู่แถวแนวคานเนาะนี่ครับ ยืนอยู่แถวแนวคาน แล้วเราก็ไม่ต้องเข้าไปข้างในครับเนื่องจากมันโก่งมากครับ แล้วปูนข้างล่างก็กัดกร่อนร่วงครับโอ้โห เห็นเหล็กครับเหล็กขาดครึ่งขาดกลางไปหมดครับซึ่งอันตรายเนาะเราก็ได้แค่ป้องกันกันครับ ถ้าจะทุบทิ้ง หรือทิ้งนี่ก็โอ้โหหลายตังค์ครับตอนนี้อยู่ชั้น5เนาะ ครับชั้นสูงแล้วครับ นู่นนะครับถนนครับ โอ้สูงมากครับ ครับ นี่ครับช่างบ้านบานใจก็ทำความสะอาดก็ทาเลยครับ เนื่องจาก แดดก็ร้อนจัดครับเมื่อคืนฝนตกเนาะ น้ำก็ยังขังเลยครับนั่นครับ วันนี้แดดจ้าเลยครับ หลังจากช่างบ้านบานใจ เช็ดล้างขัดถูแล้วครับก็รีบทาก่อนเลยครับเพื่อจะให้แห้งพร้อมแดดแล้วก็จะซ้ำอีกเที่ยวเนาะ นี่ครับถ้าใครชอบคลิปนี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามให้ช่างบ้านบานใจด้วยเด้อครับสวัสดีครับ โอ้ร้อน ครับสวัสดีครับช่างบ้านบ้านบานใจวันนี้ก็มาเก้งครับน้ำยากันรั่วซึมดาดฟ้าครับ นี่ครับอยู่บนดาดฟ้าชั้นสูงนะครับ โอ้โห สูงมากนะครับตึก5ชั้นเนาะ นี่นะครับดูข้างล่างครับ ครับนั่นเลยครับ สูงแล้วครับนี่ครับดาดฟ้าที่รั่วซึมเนาะ ก็ทำห้องเดียวเนาะ ห้องนู้นก็ช่างบ้านๆก็ติด แผ่นนั้นไปแล้วครับแผ่นเมทัลชีทเนาะทำหลังคาครับคลุมดาดฟ้าไปเลยเนาะเนื่องจากมันรั่วลงข้างล่างครับ แล้วก็ข้ามมาห้องนี้เนาะ ก็มาทาน้ำยากันรั่วซึมดาดฟ้าครับนี่ก็รั่วซึมลงด้านล่างครับแต่เราต้องมาเก็บข้างบนเนาะ นะครับข้างบนนี่มี 5-6 ห้องครับ นี่ครับน้ำขังเป็นแอ่งเลยครับ โอ้โหอันตรายครับนี่ครับมันกัดกร่อนเหล็กเนาะปูนครับกัดกร่อนร่วงไปหมดครับ ซึ่งอันตรายครับนี่ครับช่างบ้านบ้านบานใจก็จะมากิ้งครับ น้ำยากันรั่วซึมเนาะนี่นะครับ อย่างง่ายเนาะนี่นะโปะไปอย่างนี้เลยครับ นี่ รอยแตกรอยร้าวช่างบ้านบานใจก็ ไม่ได้เอาอะไรอุดเนาะเอาตัวมันเองเลยครับเพราะว่ากลัวไม่อยู่ครับ ใช้ตัวมันเองเนี่ยครับอุดครับ ทาสัก 3-4 รอบเนาะ นี่ครับ ก็ไล่ทาไป2เที่ยวเลยเนาะร่องรอยแตกรอยร้าวครับ แล้วก็ตัวมันเองอีกครับทับกิ้งทับอีก2เที่ยวครับนี่ครับ ให้มันอยู่ด้วยตัวมันเองเนาะ ครับ นี่เลยครับช่างบ้านบานใจครับ กิ้งอย่างง่ายเนาะ โปะเข้าไปอย่างนี้เลยครับ นี่ครับกันรั่วซึมครับยืดหยุ่นสูงครับ นี่ครับ ใส่ถังครับกิ้งอย่างนี้เลยเนาะ นี่ครับขึ้นมาดาดฟ้าง่ายๆเลยครับ ไม่ต้องไปแต่งปูนครับเพราะน้ำยาตัวนี้มีสารป้องกันยืดหยุ่นสูงอยู่แล้วครับกันรั่วกันซึมเนาะ ให้มันอุดตัวของมันเองนะครับ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนาะถ้าใช้เคมีโป๊หรือปูนครับ กลัวมันจะแตกร้าวแล้วมันจะเอาไม่อยู่ครับ มันจะเด้งจะร่อนมาเนาะนั่นนะครับ ก็เลยตัวมันเองนี่ครับอุดมันเองเลยครับ เพราะมันมีสารยืดหยุ่นเนาะ กันแตกกันร้าวไปในตัวครับ นี่ครับ เป็นชั้นดาดฟ้าเนาะสูงๆครับ โน่นแหละครับ เห็นทิวทัศน์บ้านเรือนครับ บนดาดฟ้าเนาะนี่ครับ3ห้องก็เป็นเหมือนกันเนาะน้ำแอ่งขังอย่างนี้เลยครับ โหแล้วก็จะทำให้เหล็กครับที่อยู่ในพื้นปูนครับ มันเป็นสนิมเนาะมันกัดกร่อนเหล็กได้ครับ ครับช่างบ้านบานใจก็ไล่กิ้งครับโปะสีไปอย่างนี้เลยครับ น้ำยากันรั่วซึมครับนี่ครับอย่างง่ายเนาะบ้านไหนมีปัญหาเรื่องรั่วซึมครับนี่เลยครับ ดาดฟ้าครับ แก้ไขอย่างง่ายนะครับโปะไปเลยครับ แดดจัดๆยิ่งดีเนาะพวกนี้ต้องการแดดครับ ให้มันแห้งเร็วที่สุดเนาะ นะครับ ช่างบ้านบานใจก็ไล่เก็บเฉพาะห้องนี้เนาะ ห้องนู้นก็ทำมาแล้วครับปิดหลังคาเลยครับเพราะมันเป็นห้องโล่งเนาะ เนี่ยโล่งอย่างนี้ครับ แล้วมันรั่วลงข้างล่างครับ แล้วหลังนี้มันรั่วตรงปูนเลยครับ แล้วกัดกร่อนปูนร่วงหมดครับ ซึ่งอันตรายเนาะ ปูนจะหล่นทับหัวได้ครับ เนื่องจากเหล็กเป็นสนิมครับปูนระเบิดหมดครับนี่ครับเราก็ต้องมาป้องกันเพื่อให้ปูนหรือดาดฟ้าอยู่กับเจ้าของตึกเจ้าของบ้านไปอีกนานครับ ยืดอายุการใช้งานไปอีกหน่อยเนาะ ครับนี่ครับ ก็มาไล่กลิ้งอย่างนี้เลยเนาะ แดดจัดๆร้อนๆแล้วครับนี่ครับ สียืดหยุ่นสูงครับคุณภาพครับ นี่ครับเผาอยู่แล้วครับ ถ้าใครสนใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อครับนี่ครับ ไม่ต้องยากครับไม่ต้องยุ่งยากเลยเนาะมีลูกกลิ้งอันนึงแล้วก็เทน้ำยากันรั่วซึม นี่ครับ เอามาใส่ถังแล้วก็กลิ้งไปเลยครับ โปะไว้หนาๆนะครับนี่ครับ กลิ้งให้ทั่วๆก็โอเคแล้วครับ อย่างง่ายเนาะ ครับ ช่างบ้านบานใจก็อยู่บนดาดฟ้าครับนี่ครับ โอ้ร้อนแดดครับ ถ้าแดดไม่จัดก็ทา ยากอยู่เหมือนกันครับอยากให้มันแห้งเร็วๆเนาะ ต้องการแดดจัดๆครับ ครับช่างบ้านบานใจก็โปะไว้อย่างนี้เลยครับ ไม่ยากเนาะง่ายๆครับนี่ครับ ซื้อน้ำยากันรั่วซึมมาแล้วก็ไล่ กลิ้งอย่างนี้เลยครับหาถังมาใส่เนาะ นั่นแหละครับ แบ่งใส่ถังครับง่ายๆแล้วเราก็มากลิ้งโปะเอาเลยครับ ครับนี่ครับเริ่มหนาแล้วเนาะก็จะเป็นฟิล์มสีสวยๆแล้วครับยืดหยุ่นสูงเนาะ กันรั่วซึมดาดฟ้าครับ ครับถ้าแดดร้อนๆได้ยิ่งดีเนาะต้องการให้มันแห้งเร็วครับ แต่ตอนนี้หน้าฝนครับ ต้องรีบทำให้เสร็จไวครับเดี๋ยวเย็นๆมาเผื่อฝนจะตกเนาะ เมฆก็ก่อตัวขึ้นมาแล้วครับนั่นครับ เมฆก็เริ่มลอยต่ำมาเรื่อยครับนู่นครับ นั่นเลย เราก็ต้องเร่งให้มันเสร็จตอนแดดจัดๆนะครับ จะได้ยึดเกาะสูงเนาะ สีครับนี่ครับเราก็เทมา ใส่ถังนะฮะภาชนะใส่ครับแล้วก็ลูกกลิ้งๆเลยครับ ไม่ต้องยุ่งยากเนาะอย่างง่ายครับ นี่ครับทำเองได้เนาะเจ้าของบ้านหลังไหนที่ทุกข์ใจเรื่องน้ำรั่วน้ำซึมครับ สีเดี๋ยวนี้ก็คุณภาพสูงครับ ยืดหยุ่นครับ ป้องกันน้ำรั่วซึมได้โอ้หลายปีครับ นี่ครับ ช่างบ้านบานใจก็ไม่ได้เก็บแล้วครับรอยแตกรอยร้าวเนาะเอาตัวมันเองเลยครับอุดตัวมันเองนะครับเพราะมันมีสารยืดหยุ่นเนาะ เพราะถ้าเกิดเอาอะไรมาอุดแล้วมันไม่มีสารยึดเกาะครับเดี๋ยวมันข้างในมันร่อนออกมาครับ มันก็ไม่เกิดประโยชน์เนาะ ใช้ตัวมันเองนี่เลยครับ ยืดหยุ่นแล้ว นี่ครับ กลิ้งโปะไปอย่างนี้เลยเนาะ ครับแดดจัดๆนะครับ ช่างบ้านบานใจก็อยู่บนดาดฟ้าชั้น6เลยครับเนี่ยครับ นี่เนาะ นี่ครับ ระเบียงดาดฟ้าก็เป็นเงี้ยมี2ชั้นเนาะ นู่นครับสูงไม่สูงก็ดูข้างล่างครับ โอ้โหแดดก็ร้อนครับ นี่ครับไม่รู้อะไรเป็นอะไรครับเหล็ก <laughs> ผูกสายทีวีเนาะ ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่างบ้านบานใจด้วยเด้อ นี่ครับลูกกลิ้งครับง่ายๆเนาะ เทใส่ถังแล้วเราก็กลิ้งได้เลยครับ ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับนี่ครับบรรยากาศมุมสูงเนาะ นี่ครับของวังเนาะ วังสมเด็จพระนารายณ์ ตอนนี้ช่างบ้านบานใจก็อยู่ที่ชั้น6ครับ นี่เลยครับมุมสูงเนาะ ของวังสมเด็จพระนารายณ์ครับ สวยๆครับนี่เลยครับ ก็ไม่ค่อยจะได้เห็นกันบ่อยนักเนาะมุมสูงเนี่ยครับ นานเลยครับ บรรยากาศครับรั้วรอบขอบชิดครับ นี่เลยครับป้ายครับ แต่ช่างบ้านบานใจก็จะซูมไม่เห็นครับนานแล้วครับ นานเลยครับโอ้ภาพสั่นไหวแล้วครับ ครับ นี่ครับมุมสูงเนาะสวยๆครับ ช่างบ้านบานใจก็ มาถ่ายให้ชมเนาะ นี่ครับบรรยากาศครับ ก็มาเยี่ยมชมได้เนาะวังเก่าครับโบราณสถานครับ ก็จะมืดๆหน่อยเด้อย้อนแสงนิดนึงครับอยู่ดาดฟ้าเนาะ อ๋อ ครับบรรยากาศ สวยงามตามท้องเรื่องครับ นานเลยครับ มุมสูงครับ ก็ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยเนาะช่างบ้านบานใจก็อยู่ชั้นที่6ครับ นี่เลยครับ